แน่นอนหลังจากที่เราถอย
นอนตูดมา
นั้นมาแล้ว เราก็
อยากได้ตัวที่เป็นตัวที่ทำให้เรานึกถึงตอนที่เราไป ฮอกไกโด
โทโมมุ
โทมาโมะคือตัว ที่เราไปนั่งเล่น sled กัน มันเรียกว่า ski bobbing
โอ้
ใช่ไหม
สกีบ๊อบบิ้ง
ใช่ ซึ่งตอนนั้นเราก็ไปนั่งเหมือนแบบสไลด์ลงมา คือสมัยนั้นเรายังเล่นสกีไม่เป็น ซึ่งตอนนี้ถามว่าเล่นเป็นไหม ก็ยังเล่นไม่เป็น
ก็ เป้าหมายอนาคตเราก็จะเล่นสกีกันให้เป็น
ใช่อันนั้นเราซื้อเหมือนเราซื้ออดีตมา
ตอนนี้เราซื้ออดีต
ซื้ออดีตมา ส่วนอีกกล่องนึง
ว้าว
เดี๋ยวค่อยมาตามดู
แฟลชมากค่ะ
โอ้ ว้าว คุณน่ารักเลย เล่นอย่างนี้เลยฮะ
เราเล่นอย่างนี้เลย
ไปเล่นอย่างนี้เลย
คนอื่นเขาเล่นสกีกันเราเล่นแบบนี้อ่ะ
อายุเท่าไหร่แล้วยังเล่นอย่างนี้อยู่เลย ตัวที่สอง ตัวนี้จะเป็นที่เราซื้ออนาคตมา ว่าเราจะไปเล่นสกีกัน เดี๋ยวไปรอบหน้าเราจะลงคอร์สเรียนสกี
โอ
นี่
้
นี่ก็เลยได้ตัวสกีมา มีทั้งอนาคตแล้วก็ปัจจุบัน เอ้ย อดีต เพลินใหญ่ เพลินใหญ่ เฮ้ย เขาให้อะไรมาด้วยอ่ะ
สกีก็ต้องมีไม้อะนะคะ
โอ้ อ๋อ ชินจังยังไม่มีแขน เองขอดูการ์ดหน่อยสิ การ์ดมันอยู่ไหน นี่เราซื้อมา2กล่อง นี่ นี่ก็เป็นสกี น่ารักมากๆ
เขาห่อมาอย่างดีเลย
เสียวหักเหมือนกันเนาะ เนี่ย
แล้วเขาทำยังไงต่อจิ้มเหรอ
มันถือไปข้างหลัง
อ๋อ
แสดงว่ามันจะต้องมีตุ่มมืออยู่ด้วยมั้งเต็ง ตุ่มมือ อ๋อ นั่นเป็นตุ่มมือเหลืองๆอยู่แล้ว ตุ่มฟ้าไว้ข้างบน นั่นแหละ แทงทะลุไป เอาละ งานยากมาอีกแล้ว สเก็ต สกีนี่ต้องมีโก่งตูดงี้ด้วยเหรอ
ใช่ต้องสควอตนะ
สวยมาก น่ารักจุดๆ น่ารักสุดๆ อันนี้เราเก็บเข้าชั้นวางไปเลย
โอเค
ก็มีเท่านี้เราซื้อมาแค่2กล่อง เพราะเรา ชอบ ตัวหนึ่งเป็น สกีดับลิง กับอีกตัวหนึ่งชื่อว่าอะไรอ่ะ
อีกตัวหนึ่งชื่อ Learning to ski.
โอ้โห แปลว่าเราจะไป
Oh,
learning to ski จริงๆนะเนี่ย
yes.
โอ้ โอเค ครั้งหน้าก็เดี๋ยว มีโอกาสไปสกีจะถ่ายมา <laughs> น่าจะอีกสักพักใหญ่ๆนะ บ๊ายบาย